เส้นที่ 1 เส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกมั่นคง เส้นที่ 2 เส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย เส้นที่ 3 เส้นตรงแนวเฉียง ให้ความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่สมบูรณ์ น่าตื่นเต้น เส้นที่ 4 เส้นโค้ง ให้ความรู้สึกต่อเนื่องไม่สิ้นสุด นุ่มนวล ไร้จุดหมาย เส้นที่ 5 เส้นโค้งก้นหอย ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว มึนงง เส้นที่ 6 เส้นซิกแซก ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว รุนแรง ไม่สงบนิ่ง ขัดแย้ง น่าตื่นเต้น เส้นที่ 7 เส้นโค้งแบบคลื่น ให้ความรู้สึกลื่นไหล สุภาพ อ่อนโยน นุ่มนวล เส้นที่ 8 เส้นปะ ให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง ไม่ชัดเจน และขาดหาย เส้นสุดท้าย เส้นไร้ทิศทาง ให้ความรู้สึกยุ่งเหยิงค่ะ